สวัสดีครับ สวัสดีจาก gshock by Gzap ครับผม วันนี้นะครับกลับมาพบกับ gshock by Gzap อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับการ Unboxing แล้วก็ Review นะครับนาฬิกา Casio gshock นะครับรวมถึงนะครับทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio gshock ครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมเอารุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นกระแสที่ดีๆนะครับรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงนะครับนั่นก็คือ gshock MTG นั่นเองครับผมก็หลายคนพูดถึงซีรีส์นี้มากๆเลยเพราะได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับตั้งแต่ซีรีส์ B1000 นะครับจนมาถึงซีรีส์ B2000 ล่าสุดนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับและเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้ชมโมเดลไหนนั้นนะครับฝากเลยนะฮะก่อนที่จะไปชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนั้นเอานาฬิกา Casio gshock รุ่นใหม่ๆ รุ่นที่น่าสนใจมา Unboxing ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้อีกหลายๆเรือนเลยนะครับฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาครับวันนี้ต้องบอกว่ารุ่นที่ผมเอามาให้ชมนั้นเนี่ยนะครับอยู่ในซีรีส์ของ MTG ครับผมนี่รูปแบบกล่องเป็น Master of G นะครับ ใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับในรูปแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นลาย Master of G ส่วนใหญ่จะใช้กล่องแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดด้านในเลย นะครับนี่ไปกันเลยครับด้านในนะครับก็จะมีรูปแบบกล่องอีกชั้นหนึ่งแบบนี้เลยนะฮะนี่ gshock MTG นะครับด้านนี้เป็นกล่องคู่มือใบรับประกันนะครับผมขอข้ามเลยแล้วกันนะฮะนี่ก็จะเป็นคู่มือใบรับประกันต่างๆกันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ขออนุญาตข้ามไปตรงนี้นะครับเรามาดูพระเอกของเราด้านในดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเจอกับอะไรนะครับนี่เพื่อนๆครับ กล่องด้านในนะครับยังมีรูปแบบเห็นไหมฮะด้านใน gshock MTG Screen นะครับ บ่งชี้ให้เห็นว่านี่เป็นรุ่นของ MTG นะครับเอาละครับคราวนี้เรามาชมกันนิดนึงฮะ สวยหรูมากๆทีเดียวก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับด้านล่างไม่มีอะไรนะกล่องเป็นดีไซน์ดำแดงนะครับสีดำแดงนะครับให้มีความเข้ากันกับตัวนาฬิกาเลยฮะขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับนี่เอาละครับ คราวนี้เรามาชมกันนิดนึงครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับซีรีส์ที่ผมเอามาให้ชมกันเนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าโมเดล รุ่น top ของ G-Shock เลยทีเดียวนะครับมันคือโมเดล MTG gshock นั่นเอง รหัสรุ่นของโมเดลที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้ครับนี่ฮะมาดูกันครับ MTG B2000 YBD-1 ADR ครับผมมันคือซีรีส์ MTG B2000 นั่นเองครับแต่ต้องบอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยนะครับจริงๆมีออกมาหลายตัวนะผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะ มีออกมานะครับเป็นซีรีส์ล่าสุดของ MTG เลยทีเดียวนะครับโมเดลนี้หน้าตานี้ดีไซน์แบบนี้นะครับมีออกมาหลายรุ่นแล้วรวมถึงรุ่น Limited ด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานครับเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่เลยนะครับนี่มาดูกันครับ MTG B2000 YBD นะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์แล้วก็ความโดดเด่นของเขานะครับอยู่ที่เรื่องของการใช้ในส่วนของวัสดุคาร์บอนเข้ามาผสมกับโลหะและก็เรซินครับต้องบอกว่าใช้วัสดุหลากหลายรูปแบบนะครับแต่แน่นอนฮะตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือที่ใช้วัสดุหลากหลายรูปแบบแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อทำให้ตัวนาฬิกาเองเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นครับรวมถึงได้น้ำหนักที่เบาขึ้นด้วยครับเพราะว่าตัวสายของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยนะครับได้มีการออกแบบนะครับสายแบบหลายชั้นนะครับเพื่อให้ได้น้ำหนักนาฬิกาที่เบาขึ้นนะครับนี่เป็นไงฮะน่าสนใจเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับเพราะอะไรฮะมันเบากว่านาฬิกาที่เป็น steel นะครับที่เป็นสาย steel หรือว่าเป็นตัวเรือน steel แบบเดียวกันเนี่ยมากกว่า 77% ครับ นั่นแน่นอนว่านะครับน้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเบาแตกต่างจากตัวที่เป็นรุ่นสาย steel แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว MTG B2000 นะครับที่เป็นรุ่นสายเหล็กก่อนนะที่ผมขึ้นรูปให้ดูฮะนี่ฮะ นี่รุ่นประมาณนี้เลยนะครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณ150นะครับถึง160กรัมนะฮะและตัวนี้เนี่ยนะครับเบาลงเหลือแค่ประมาณ130กรัมแค่นั้นเองครับเบาลงเยอะเลยนะครับเบาลงเยอะเลยนะครับแบบแรกที่ผมจับเนี่ยรู้สึกว่าเบาขึ้นเลยนะฮะคราวนี้มาดูดีไซน์ก่อนนิดนึงครับนี่ก่อนที่จะไปดู detail เพิ่มเติมฮะหน้าปัดตัวเรือนครับจะสังเกตว่านะครับดีไซน์แน่นอนว่า B2000 เขาจะออกหน้าตาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะทรงเหลี่ยมนะครับมุมนะครับให้เห็นดูมีความ luxury สวยหรูมากขึ้นนะครับหน้าปัดด้านในเป็นสีดำแดงครับโทนคุมโทนดำแดงเลยแล้วก็บริเวณกรอบโลหะด้านนอกตรงนี้นะครับจะเป็นสีรมดำวาวๆเลยครับเพื่อนๆฮะ texture จะเป็นสีรมดำวาวๆเลยนะครับด้านในนะครับกรอบสีแดงนะครับที่อยู่ตรงบริเวณกรอบตรงด้านข้างตรงนี้นะครับที่เอาไว้บอกโหมดต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดง metallic นะฮะ นี่เป็นสีแดง metallic เห็นไหมครับตรงนี้กับตรงด้านบนด้านล่างตัวเข็มเป็นสีแดงเช่นเดียวกันครับตัวจุดบอกเวลาที่เป็นนาทีก็เป็นสีแดงนะครับก็ดีไซน์ง่ายๆว่าดำตัดแดงนะครับแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะฮะจะสังเกตว่าจุดนะครับบอกเวลานะครับตั้งแต่3นาฬิกา12นาฬิกานะครับ3นาฬิกา6นาฬิกานะครับ9นาฬิกา12นาฬิการอบๆเนี่ยดีไซน์จะเป็นคาร์บอนเลยเห็นไหมฮะเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนนะฮะ นี่ชิ้นส่วนคาร์บอนใยแก้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะช่วยให้นาฬิกานั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นบริเวณจุดที่ต้องกระแทกนะครับตรงรอบๆบริเวณนี้นะครับนอกจากแข็งแรงมากขึ้นตรงจุดรับแรงกระแทกแล้วมันยังช่วยให้นาฬิกานั้นมีน้ำหนักเบาด้วยครับนี่คือดีไซน์จุดหนึ่งนะครับที่เราเห็นความแตกต่างของ B2000 YBD นะครับเห็นไหมฮะนี่ ผมให้เพื่อนๆดูใกล้ครับเห็นไหมครับ นี่ เป็นคาร์บอนใยแก้วนะครับตรงนี้ฮะเสริมความแข็งแรงนะครับและก็ให้น้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับกับตัวนาฬิกาด้านข้างนะครับสีแดงตรงนี้นะครับเป็นดีไซน์ของตัวนาฬิกาที่ทำให้ตัวนาฬิกานั้นมีความโดดเด่นนะครับสะดุดตาขึ้นมาเห็นไหมฮะดำตัดแดงนะเพื่อนๆนะตัวปุ่มด้านข้างนะครับเป็นปุ่มสีลมดำเลยฮะเพื่อนๆนะครับเป็นปุ่มสีลมดำเลยสวยๆเลยครับผมนี่นะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับเป็นปุ่มสีลมดำเลยสวยๆเลยนะครับตัดสีแดง นะครับเหลี่ยมมุมของนาฬิการุ่นนี้ต้องบอกว่ามันทำให้นาฬิกาดูมีความ luxury ขึ้นจริงๆครับ เวลาดูในมุมต่างๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ฮะ เวลาเราดูในมุมต่างๆนี่จะเห็นได้ชัดมากว่ามันทำให้นาฬิกานั้นดูมีความหรูหราสวยงามขึ้นเลยทีเดียวเห็นไหมครับ นี่ฮะ ว้าวมุมตรงขนาดนี้ ด้านข้างขนาดนี้เป็นไงครับนี่ดีไซน์เขานะครับมาดูที่สายครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวสายที่เป็นโลหะ steel เนี่ยนะครับได้ดีไซน์ออกแบบมาใช้วัสดุหลายชั้นนะครับเพื่อให้มันมีน้ำหนักเบามากขึ้นแต่ไม่ทิ้งความแข็งแรงนะครับตัว strap ด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็น grip lock แบบนี้นะครับที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ grip lock 3ชั้นแบบนี้นะครับสายด้านฝั่งนี้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับตรงข้อสายมีดีไซน์เป็นคาร์บอนแบบนี้เลย นะครับตรงด้านหลังนะครับนี่มาดูนิดนึงครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับโครงสร้าง carbon monocoque ครับความหมายคือ โครงสร้างตัวเรือนของเจ้านี้เนี่ยนะครับมันเป็นโครงสร้างชั้นเดียวครับ โครงสร้างที่หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียว ทำให้มันเนี่ยมีความเบาและก็แข็งแรงมากๆนะครับฉะนั้นตัวปกป้องโมดูลตัวนาฬิกาของเราเนี่ยด้วยความที่ว่าโครงสร้างเขาเป็นชิ้นเดียวเนี่ยนะครับหรือ carbon monocoque เนี่ยมันเลยทำให้ตัวนาฬิกาของเราเนี่ย โมดูลข้างในเนี่ยนะครับมันมี ความแข็งแรงและถูกปกป้องนะครับได้อย่างเต็มที่นะครับมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการตกหล่นกระแทกและจะทำให้นาฬิกามันเสียหายหรือพังได้ง่ายๆเลยครับนี่ฮะก็คือความดีงามของ carbon monocoque ครับนอกจากเบาแล้วยังสามารถทำให้โมดูลตัวเครื่องนาฬิกาของเราปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับนี่ คือตัวชั้นข้างในเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าใช้วัสดุไม่ว่าจะเป็น steel นะครับเรซินด้านในเนี่ยนอกจากจะเพิ่ม texture ความสวยงามและความเบาให้กับนาฬิกานะครับมันยังทำให้ผู้ใส่นะครับเวลาอยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นเนี่ยนะครับผิวสัมผัสไม่ต้องโดนกับตัว steel โดยตรงที่มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเย็นนะครับที่ผิวหนังนะครับนี่เขาใส่ใจในเรื่องของการดีไซน์ขนาดนั้นนะฉะนั้นเนี่ยสาย2ชั้นเนี่ยนะครับมีนัยยะยังไงนอกจากความแข็งแรงน้ำหนักที่เบาขึ้นแล้วนะครับความสวยงามแล้วยังทำให้เราใส่ได้ดีใส่ได้ง่ายด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมีลวดลายคาร์บอนนะครับที่รีดเล้นมานะครับนี่ใช้เทคโนโลยีนะครับ รีดเลนตัวคาร์บอนออกมานะครับให้เป็นโครงสร้างแบบนี้เลยนอกจากสวยงามและแข็งแรงด้วยขออนุญาตขึ้นข้อทาบข้อให้เพื่อนดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยขนาดไหนครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่า สีเนี่ยด้วยความเป็นดำแดงอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะสังเกตครับ สวยไหมครับ มันดู luxury มากๆนะเพื่อนๆนะมันดูสปอร์ตผสมความ luxury นะครับตัวเคสนะครับอย่างที่ผมบอกว่า6นาฬิกา9นาฬิกา12และ3นาฬิกาเนี่ยนะครับมี texture ของความเป็นคาร์บอนนะครับลวดลายและสีแดงด้านข้างนะครับที่เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันสะดุดตาซะเหลือเกินครับเพื่อนๆฮะนี่ฮะ หล่อไหมครับ ขึ้นข้อทับข้อให้ดูแบบนี้นี่คือขนาดครับอย่างที่ผมบอกครับขนาดแล้วก็น้ำหนักที่เบาลงครับ นะน้ำหนักแค่ขีดนิดๆเท่านั้นเองนะครับทั้งๆที่เป็นนาฬิกาที่เป็น steel หรือว่าโลหะ นะครับนี่ต้องบอกว่าหลายๆแบรนด์นะครับทำไม่ได้แบบนี้นะครับในเรื่องของการดีไซน์เพื่อให้มีความสวยงามและน้ำหนักที่เบารวมถึงความแข็งแรงนะครับเพราะอย่าลืมว่า G-Shock เนี่ยนะครับ Shock Resistant นะครับป้องกันแรงกระแทกได้อย่างดีมากๆนี่คือจุดเด่นครับที่สำคัญที่สุดนะครับยังกันน้ำ200 เมตรได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึกทนสวยเบาเป็นไงฮะ นี่เจ๋งเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะนี่ ให้เห็นภาพกว้างๆเลยนี่ฮะเวลาใส่เป็นไงฮะ ให้จินตนาการเลยครับใครที่ชื่นชอบสีโทนนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากครับ ใส่สวยมากๆนะครับใส่สวยมากๆนี่ เป็นไงครับ ให้เห็นหลายๆมุมเลยครับ โดดเด่นนะครับ นะครับลองพิจารณาดูนะครับใครที่ต้องการเอาไปใช้งานผมต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยหล่อจริงๆนะครับขออนุญาตแกะออกมาก่อนนะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆฮะในเรื่องของดีไซน์การออกแบบความโดดเด่นของวัสดุนะครับผมพยายามเจาะลึกมากๆให้เป็นข้อมูลครับเพื่อนๆครับเผื่อใครกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับจะได้รู้ว่าจุดเด่นเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ความดีงามเขาเป็นยังไงบ้างนะครับฉะนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคราวนี้มาดูในเรื่องของฟังก์ชันนิดนึงครับตัวนี้เนี่ยนะครับอ๋อผมลืมพูดไปนะครับในเรื่องของวัสดุตัวกระจกเองเนี่ยนะครับยังเป็นกระจก sapphire crystal นะครับที่เขาเรียกว่าทำมาเป็นพิเศษป้องกันรอยขีดข่วนและลดแสงสะท้อนที่บริเวณหน้าจอด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเจ้านี้นะเวลาแสงสะท้อนมาที่หน้าจอนะครับตัวกระจกคริสตัลแคตตัล sapphire crystal ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดแสงสะท้อนที่หน้าจอของตัวเรือนนาฬิกาของเราด้วยครับนี่คือความดีงามนะครับแล้วก็ได้ความเงาสวยมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าชิ้นส่วนกระจก sapphire เนี่ยนะครับทางคาเซโอเองเขามีโรงงานที่ผลิตตัวชิ้นส่วนตัวนี้ออกมานะครับที่มีความละเมียดละไมนะครับแล้วก็ทำออกมาได้นะครับเขาเรียกว่ามีความเป็น unique ของเขาโดยเฉพาะเลยนะ นี่เป็นไงครับ มาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันบ้างครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็แน่นอนว่ารองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตั้งเวลาผ่าน GPS ในมือถือได้เลยครับเพื่อนๆครับ ฉะนั้นง่ายมากๆ simple มากๆ ใครอยากจะตั้งเวลาไม่ว่าจะเป็น World Time Home Time เนี่ยต่อกับมือถือติ้งเดียวรู้เรื่องเลยครับ sync จาก GPS ในมือถือนะครับ ตั้งเวลาให้ตรงแบบ 100% ได้ตลอดเวลาแน่นอนที่สำคัญที่สุด ถ้าเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาอยู่ตัวนี้เวลาเขาจะตั้งอัตโนมัติเลยครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ถามว่าตั้ง manual ได้ไหมยังตั้งได้อยู่ครับ ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงครับ เวลากดโหมดฮะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ มี stopwatch ครับผมนะครับ มี timer จับเวลาถอยหลังครับ มีตั้งปลุก alarm ครับ นี่คือโหมดหลักๆที่สามารถใช้งานได้ ดูเวลาโลกได้ครับ ผ่านหน้าปัดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูเวลา home time ได้ สลับเวลาได้ง่ายๆ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศครับนะฮะมีความหรูและฟีเจอร์ของการใช้งานนะครับ ก็เพียงพอต่อการที่เราจะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ สนนราคาบ้างครับเพื่อนๆครับ สนนราคาเจ้านี้ก็ต้องบอกว่าราคาป้ายเปิดตัวนั้นนะครับ ก็สมค่าตัวของเขานะครับ ก็เกือบ 50K นะครับ ตัวนี้นะครับก็แน่นอนว่าด้วยวัสดุนะครับ ด้วยดีไซน์ของเขานะครับ ด้วยการออกแบบอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ เพราะจริงๆ MTG Series นี้เนี่ย ราคาจะสตาร์ทตั้งแต่ 37,000 นะครับ 39,000 นะครับ 40,000 ต้นๆจนถึง 50,000 บาทนะครับ Limited ตัวล่าสุดก็ราคา 50,000 นะครับนะเป็นไงฮะ นี่ก็เกือบ 50K นะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อนๆก็ลองสอบถามดูครับว่าในช่วงแต่ละช่วงเวลาก็อาจจะมีโปรโมชั่นที่ราคาพิเศษอะไรเข้ามานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเป็นแนวทางครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็วันนี้น่าจะหนำใจเลยทีเดียวครับ เผื่อว่าใครกำลังเล็งอยู่ว่าเอาไปใช้งานเอาไปใส่เป็นยังไงบ้าง ได้เห็นตัวจริง ได้เห็นการขึ้นคอแล้วครับ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผมผมมองว่าสวยมากครับ ฟีเจอร์การใช้งานกำลังดีครับ และที่สำคัญที่สุดน้ำหนักเบามากทาบข้อให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากไปในวันนี้นะครับกับ MTG B2000 YBD ครับ นี่ มองทุกมุมครับ หล่อไหมฮะ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห หล่อมากๆครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ gshock by G-Zap ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ